สวัสดีค่ะ พบกับหญิงในช่องวันผีคืนขนลุกนะคะ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องวันนี้ หญิงขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอหญิงได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องเสียงปริศนาที่ศาลาวัด วันนี้หญิงมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนคนหนึ่งของหญิงเอง เขาชื่อว่าแดงค่ะ เรื่องนี้แดงเล่าให้ฟังด้วยตัวเอง ตอนที่เราเจอกันเมื่อไม่นานมานี้ และหญิงบอกตามตรงนะคะ แค่ฟังหญิงก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่แดงเนี่ย เขาอยู่กับเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่แดงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี เป็นช่วงเข้าพรรษา พ่อแม่แดงก็พาไปทำบุญเหมือนทุกปี วัดที่ไปก็เป็นวัดเก่าๆใกล้บ้าน วัดนี้เป็นวัดโบราณนะคะ ศาลาหลังใหญ่มาก มีต้นไม้รอบๆ แล้วก็บรรยากาศเงียบๆ เย็นๆ วันนั้นพระที่วัดก็ขอให้เด็กๆที่มากับพ่อแม่ช่วยกันทำความสะอาดศาลา แดงเองก็อาสาไปค่ะ ด้วยความเป็นเด็กดี แล้วตอนนั้นมีเพื่อนที่ชื่อแบงค์ไปอีกคนด้วยค่ะ ทั้งสองคนก็เลยไปช่วยกันถูพื้น ตรงมุมด้านหลังของศาลา จำได้ว่าเวลาประมาณห้าโมงเย็น ฟ้ากำลังเปลี่ยนสีพอดี ตรงมุมที่อยู่มันค่อนข้างห่างจากคนอื่นนิดนึง แล้วมันก็เงียบมากด้วยค่ะ สองคนก็ก้มหน้าก้มตาถูพื้นกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้พูดอะไรกัน แล้วอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาค่ะ เสียงนั้นบอกว่าเก่งมาก ขยันมาก ตอนแรกเราทั้งคู่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร เสียงมันนุ่มนวลค่ะ ฟังแล้วแม่คนไหนมาเดินชมเด็กเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่ถูต่อไปได้แป๊บเดียว เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เออเออ ดีดี เก่งเก่ง ถูไปนะ คราวนี้ เสียงมันใกล้มากค่ะ ใกล้จนแดงบอกว่า เหมือนมีคนมาพูดอยู่ข้างหูเลย ที่น่ากลัวก็คือ มันไม่มีเสียงเท้าเดิน ไม่มีเสียงสะท้อนจากผนัง มันเงียบ ผิดปกติ แดงก็เลยถามแบงค์ว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม แบงค์หยุดถูเลย แล้วหันมามองหน้า หน้าซีดมากนะตอนนั้น แล้วก็บอกว่า ได้ยิน เสียงผู้หญิงใช่ไหม แค่นั้นเลย สองคนถึงกับขนลุก เพราะไม่ใช่แค่คนเดียวที่ได้ยิน แต่ได้ยินเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยลองเดินไปถามเด็กๆคนอื่นๆดู ที่อยู่ไม่ไกลกัน ว่าได้ยินไหม แต่ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยว่า ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย บางคนยังหันมาถามด้วยซ้ำว่า เสียงอะไรหรอ ตอนนั้นทั้งแบงค์กับแดง ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเสียงที่พวกเขาได้ยิน มันอาจไม่ใช่คน เลยกลับมานั่งตรงมุมเดิม แล้วก็มองหน้ากัน แบงค์ถามว่า เมื่อกี้เราสองคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหม แดงพยักหน้าแล้วบอกว่า เสียงผู้หญิง ขยันมาก เก่งมาก ใช่ไหม แล้วบรรยากาศรอบตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ แสงที่เคยลอดเข้ามา หายไปหมด ลมก็เริ่มพัดเข้ามาแบบเย็นๆ ศาลาที่เคยมีเสียงคนพูดคุย ตอนนี้กลับเงียบมาก เหมือนมีแค่เราสองคน แล้วแบงก์ก็ดันเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นค่ะ ก็เลยพูดกับแดงว่า ลองถูต่ออีกนิดไหม เผื่อจะได้ยินอีก แดงก็นิ่งอยู่แป๊บ ก่อนจะพยักหน้า เราก็เลยกลับไปก้มถูพื้นกันอีกครั้ง แล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิด มันก็เกิดขึ้นจริงๆ เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เก่งมาก เก่งมาก แต่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ เสียงมันใกล้มาก จนแดงบอกว่า รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆ เป่ามาที่ต้นคอ น้ำเสียงก็เปลี่ยน ไม่ได้อบอุ่นเหมือนครั้งแรก แต่มันเย็นเฉียบ หนักแน่น เหมือนมีอะไรบางอย่าง อยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วเหมือนเราเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร สบตากันแค่แวบเดียว เราทั้งคู่ วิ่งออกจากศาลาเลยค่ะ ไม่หันหลังกลับไป ไม่พูด ไม่ถาม ทิ้งผ้าถูพื้นไว้ แล้ววิ่งไปหาพ่อแม่ที่กำลังสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ แต่ที่หลอนที่สุดก็คือ ตอนที่เราวิ่งออกมา แดงได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้น ตามหลังมาติดๆเลยค่ะ หัวเราะแบบแผ่วๆ แต่หลอนมาก เหมือนเขากำลังสนุกอยู่ จนถึงวันนี้ แดงไม่เคยกลับไปศาลาหลังนั้นอีกเลย โดยเฉพาะช่วงเย็น แล้วทุกครั้งที่เดินผ่านแถวนั้น จะได้ยินเสียงลมพัดใบไผ่ ที่ฟังแล้วมันคล้ายกับเสียงกระซิบเบาๆอยู่ตลอดเวลา แบงค์บอกกับแดงว่า บางทีเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในวัดนั้นหรอก แล้วเขาก็ยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินกลับบ้านไป ถ้าเพื่อนๆ เคยมีประสบการณ์เจอผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะ หญิงอยากฟังเหมือนกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องวันผีคืนขนลุกด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ฟังจบค่ะ